การผสมผสานรวมกันของสองสุดยอด วัตถุมงคลที่เน้นให้แต้มเจิมแล้วเกิดพลังเสน่ห์สูงสุดได้แก่สีผึ้งพลายคมสวาทและน้ำมันพญากามาชื่อชุดว่าพญากามาสวัสดทำไมจึงต้องมีวัตถุมงคลชุดนี้เพราะเรารู้หรือเปล่าว่าองค์ประกอบนะในการที่จะใช้วัตถุมงคลทางด้านเสน่ห์กามราคะให้แรงที่สุดเนี่ยนะมีอยู่3ข้อ ข้อแรกเลยเนี่ยเราเนี่ย จะต้องรำลึกถึงครูบาอาจารย์ผู้ปลุกเสกให้ชัดเหมือนการชาร์จพลังลงไปในสีผึ้งในน้ำมันนี่แหละ ข้อที่2เลยตอนที่เราใช้ เราต้องใช้ถูกวิธีเช่นเราจะใช้ประสงค์ต่อคนเลย อยากให้คนเนี้ยมีจิตที่ใกล้เราชิดเรารักเราหลงเราวิธีการนะไม่ใช่เอาน้ำมันสีผึ้งไปแต้มคนอื่นเหมือนในหนังมันไม่ใช่นะ ของอาจารย์เนี่ยจะต้องเอาน้ำมันสีผึ้งนั้นแต้มที่หน้าอก กับหน้าท้องของตนเองแล้วทำไมถึงแต้มหน้าอกกับหน้าท้อง เวลาแต้มที่หน้าอกแล้วเนี่ยจะทำให้จุดที่เราแต้มเป็นจุดหัวใจ หัวใจรักหัวใจผูกพันเรา แต้มหน้าท้องทำไมเพราะหน้าท้องเป็นจุดที่ใกล้กับ เครื่องเพศทางเพศดังนั้นกามราคะและหัวใจที่คิดถึงจึงเกิด มีพลังในการดึงดูดมากที่สุดและเมื่อนำตัวเราไปใกล้ๆเป้าหมายนะก็จะเห็นผลชัดเจนหรือ อีกประการหนึ่งเราอยู่ไกลเป้าหมายในขณะที่แต้มเจิมนะอยู่ไกลแค่ไหนแล้วแต่คนละจังหวัดคนละประเทศคนละทวีปก็แล้วแต่นะนึกหน้าให้ชัดแล้วก็แต้มเจิมลงไปดังนั้น3ข้อที่เราพึงปฏิบัติแล้วแรงที่สุดนะคือ1นึกถึงอาจารย์ให้ชัด2นึกถึงเป้าหมายให้ชัดแต้มเจิมแล้ว3นะสำคัญมาก ใจต้องเยือกเย็นไม่เร่งไม่ลุ้นสบายสบายพลังของไสยศาสตร์จะออกมาแรงที่สุด และไม่ว่าใครเนี่ยจะทำ3ข้อนั้นแล้วนึกถึงอาจารย์นึกถึงเป้าหมายและใจเยือกเย็นครบแล้วเนี่ยเราอยากแรงสุดๆก็ต้องใช้วัตถุมงคลที่แรงครบชุดแบบนี้ สีผึ้ง นะที่เป็นลักษณะของสีผึ้งพลายคมสวาทที่มีอานุภาพรุนแรง เมื่อมาเจอกับน้ำมันพญากามาที่อาจารย์เนี่ยเขียนยันพญากามาเอาไว้ให้วิธีใช้นะเราทำอย่างนี้ เราเปิดตลับสีผึ้งพลายคมสวาทขึ้นมานะ แล้วเราเนี่ยเอาน้ำมัน พญากามาเหยาะลงไป แล้วเอานิ้วเนี่ยคนคนคนนิ้วไหนก็ได้ แล้วแต้มที่หน้าอกกับหน้าท้องของเรา แล้วไปใกล้ๆเป้าหมายหรือถ้าเป้าหมายอยู่ไกลนึกถึงเป้าหมายขณะที่ทา ชุด นี้จึงเป็นชุดที่แรงมาก พญากามาสวาทเนี่ยเป็นชุดที่เกิดจากการรวบรวมสุดยอดของสีผึ้งทางด้านเสน่ห์และน้ำมันทางด้านเสน่ห์มารวมกันแล้วก็ตอบโจทย์คนที่รู้สึกว่าอยากจะได้วัตถุมงคลที่อยู่ในงบที่จับจองได้เพราะว่าอาจารย์แบ่งมาให้เราอย่างละนิดหน่อยแต่ว่ามีอานุภาพรุนแรงดีเหลือเกินดังนั้น ชุดพญากามาสวัสดจึงเป็นชุดที่แรงเหลือเกินสำหรับคนที่เน้นเสน่ห์กามราคะมารับไปบูชา